หวัดดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมสวนทุเรียนเนาะค่ะ ปลูกได้ห้าเดือน เฮาฟางมาห่มมันแหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวดอออกแล้วก็เลยมีเฟืองก็เลยเอาเฟืองมาห่มมันไว้พี่น้อง รักษาความชุ่มชื้น ต้นนี้สิเป็นต้นพวงมณีต้นเดียวในสวน ซุมนั้นก็เป็นหมอนทองพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิคลุมนี่เฮาอันนี้นำเด้พี่น้อง เฮาขุดพรวนดินซะก่อน เพราะว่ามันดินทรายนะพี่น้อง มัน มันไหลผ่านไปเลยน้ำ เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้อั่นโพนมันสโลปหั้นนะ น้ำมันผัดบ่ค่อยอยากซึมปานใด แต่ว่าคันเปียกผัดแฉะเหิงดินทราย เฮาก็เลยขุดพรวนซะก่อนเฮ็ดมะโลกโขกเขกไว้ ให้มันมันซับน้ำนะพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาเฟืองมามาห่มมันไว้ คิดว่าคือสิเป็นตางามอยู่ดอกบัดเทื่อนี่พี่น้อง เพราะมันเบิดฝนแหละ ห่มใส่ต้นละเล็กละน้อยซะก่อน เพราะว่าอั่นเฟืองมันมีบ่หลายนะพี่น้อง มันไปอยู่มาแต่ไกล ขุด ขุดพรวนแล้วก็ห่มเฟือง ต้นนี้ก็ใบโลนเบิด โลนเบิดต้นเลย ปงขึ้นใหม่ จักสิรอดบ่รอดดอกพี่น้อง แต่ว่าคือสิรอดอยู่ได้แหละเนาะพี่น้อง คันใบมันแก่ก็ไคอยู่ดอก แก่เฟืองมาใส่บ่ทันแล้วซ้ำดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดไปนำมันบ่หลายต้นเนาะพี่น้อง คิดว่าคือสิเห็น เห็นสองทางเห็นแนวโน้มว่ามันสิงามแหละล่ะบัดเทื่อนี้ บัดนั้นเราก็จั่งสิเอาอันนั้นมาใส่ขี้งัวมาใส่เนาะพี่น้อง ใส่ไกลๆคือคืออั่นเพิ่นบอกหั้นล่ะ คืออยู่ในอั่น YouTube ที่เราเบิ่งที่เพิ่นบอกหั้นล่ะ หนึ่งหั้นนี่ฝนมันตกเร่งหลายนะพี่น้อง มันแฉะมันเลิดอาการบ่ดี บัดถ้าเบิดฝนแล้วคือ คือจั่งทรงคือคือบัดนี้พี่น้อง อันนี้เราก็เอาหมากพริกมาปลูกใส่นำพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกถี่ๆไว้แหน่เทื่อมัน เทื่อมันตายนะพี่น้อง เฮาก็สิได้เอายาฆ่าแมลงแบบชีวภาพหั้นแหละพี่น้องมาใส่เฮาก็ย้านมันติดไปนำบักพริกเนาะเฮาก็สิกินเพราะว่าสวนผักเฮาก็อยู่หั้นกันเจ้าของบ่ให้ฉีดยาฆ่าแมลงแบบแบบแรงนะพี่น้องเฮาก็เอาพริกมาปลูกใส่ลางเทื่อมันก็อยู่หยุดอยู่หย่อนอยู่ได้พี่น้องเพราะว่ามันกินใบสอยเบิดยาหั้นก็ซื้อมาไว้อยู่แต่ว่าหันบ่กล้าฉีดหั้นนะพี่น้องย้านมันเป็นอันตรายกับอันเจ้าของก็เลยบ่ฉีดอดเอาฉีดตั้งแต่ซุมมันเมทาไลเซียมบิเวอเรียอีหยังหั้นนะพี่น้องหั้นละซุมนั่นล่ะกับอันน้ำส้มสายชูหมักใส่เหล้าใส่ยาใบยาสูบหั้นนะมันก็ได้ฉีดดูซุมนั่นใบมันสวยเบิดแหละพี่น้องคันเฮาบ่ไหวอีหลีจั่งสิใส่นะพี่น้องเอาไว้สุดท้ายตัวนั้นตัวนี้ก็กำลังสิปลงใบใหม่พี่น้องนี่ก็หมักพริกหาปลูกไว้คู่หมองคู่แจพี่น้องกล้าไว้หลายเติบอยู่บักพริกซุ่มอันใบเหลืองใบอันนั้นก็มันก็คือจั่งที่ซื่นๆขึ้นมาอยู่ได้พี่น้องเดะแนวโน้มมันก็คือจั่งสิไข่อยู่ได้พี่น้องหั่นเด้ต้นนี้วังวังฝนตกแห้งๆน่ะมันใบมันคูสิเบิดแหละพี่น้องเหลืออยู่นิดนึงมันก็โป่งใหม่อยู่เฮาก็เอาเฟืองมาห่มให้มันบัดหน้าแล้งบัดอันนี้แหละเขาเจ้าว่าใส่ได้อยู่ใส่หน้าแล้งเพิ่นว่าเนาะขี้งัวขี้อันนั้นใส่ไกลๆใส่หน้าแล้งเพิ่นว่าก็สิได้หามาใส่ก็ก็คือสิดีขึ้นอยู่ดอกพี่น้องบัดนี้ก็บ่อันก็บ่ได้อันนั้นแห้งปานใดคือคิดนะพี่น้องลางเทื่อปิ้นหน้าใบมันไปตะเวนออกเอาไปเอามามันก็อวยใหม่เลยพี่น้องนี่ต้นนี่มันอวยใหม่คือว่าอันอยู่ในถุงเขามันนอนต้นมันบิดแล้วเฮาเบิ่งบ่ถูกบ่ก็ว่ามันอวยไปตะเวนออกบ่ซุต้นอยู่ต้นนี้ผัดอวยข้างใส่ตะเวนแต่มันก็รอดอยู่ดอกพี่น้องรอดคือเก่า ว่าแต่อั่นบ่ปลูกเลิกแรงเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดอั่นโพนสูงๆแหน่ดินทรายนะพี่น้อง ทางกลางหม้องเราปลูกไอ้มันสูงเป็นพิเศษหั่นล่ะเพื่อมันยุบ ก็ได้เรียนรู้ นำอันซุมนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกปลูกลองเบิ่ง ก็เรียนรู้ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งในคลิปเขาเจ้าว่าอั่นมันสิสอนเราเองดอกมักทุเรียนเขาเจ้าว่า คือสิแม่นอยู่ดอกพี่น้อง เราก็เอาใจใส่มันมันก็สิสอนเรา ต้นนี้ก็งามอยู่พี่น้อง ก็ดูดีขึ้นมาอยู่ มีกำลังใจขึ้นมาแหน่แล้วล่ะพี่น้อง ก็สิสู้ต่อไปหั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ จั่งพ้อกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ